ทำธุรกิจค้าขายครับ เครียด
ทานอาหารนอกบ้านเป็นประจำทุกวัน ได้รับอาหารไม่ค่อยครบ5หมู่ค่ะ
เมื่อมีอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมก็จะมักจะเป็นหวัดได้ง่าย
ผมทำงานด้านการวางแผนการขาย ใช้ความคิดเยอะมาก นอนดึก แล้วก็ยังติดสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ไม่สดใส มีอาการอ่อนเพลีย
หลับๆตื่นๆทำให้เหนื่อยง่าย
ผมเป็นโรคภูมิแพ้ต้องทานยาเป็นประจำ
ตามหลับนะแต่สมองมันยังคิดอยู่นี่
ไม่ค่อยเหนื่อยง่ายฮะนอนหลับสนิทเพราะสุขภาพดีขึ้น
มีความ กระตือรือร้นกระปรี้กระเปร่าขึ้นค่ะ สดชื่นขึ้นสดใสขึ้น
หลับสบายขึ้นแล้วทีนี้ตื่นขึ้นมารู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้น
รู้สึกว่าอาการภูมิแพ้ของผมเนี่ยดีขึ้น โดยที่ไม่ต้องพึ่งยา
สดชื่น เวลาคิดงานเนี่ยก็ฉับไวขึ้น เวลาใช้ความคิดนี่ไบรท์ขึ้น
เหมือนมีผู้จัดการส่วนตัวมาช่วยดูแลสุขภาพค่ะ
ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
เหมือนมีภูมิคุ้มกันให้กับชีวิต
มันใช่เลยค่ะ
ผมก็อยากจะอยู่ไปนานๆนะเป็น100 ปีเลย